ว่า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเกสโน
มีนา ปลายเดือน เรื่อง
Yes no
ผมเชื่อว่าเป็นไอดอลของใครหลายคนใช่ไหมพี่ต้น
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
เก
ไม่รู้เรื่อง
เอากล้องไหนอ่ะเอามา
สโนวานี่ พี่เน่งเองตอนนี้ก็มีข่าวเยอะเหมือนกันนะ
พี่เน่งพี่เน่งพี่เน่ง
นะ ขออนุญาตพี่เน่งนะผมต้องให้นักข่าวเนี่ยถามหลายประเด็นเลยทีเดียว
ได้ปะ
ครับ
และพี่ๆสมาชิกในวงก็มีข่าวเหมือนกัน
อ่า เอาหรือยังนะ
ครับ
ถามถึง
แน่นอนฮะโอ้แต่ละคนนี่
อ่ะ ความรักเลย
ความรักเลยหลาย
มากความสามารถ
กับแจ็คธน
คนเริ่มแบบตก
อ๋อ
มากนะฮะ
พลเออ
ตกใจเปิดตัวแล้วเป็นแฟนใช่ไหมคะ
โอ้โหปล่อยมากี่ซิงเกิลซิงเกิลนี่ดังหมดเลยนะเกสโนวา
เออใช่ค่ะ
อ่า
คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกจะบอกว่าไม่ใช่แฟน คือตอนแรกเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ ด้วยความสัมพันธ์แบบเราคุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปแบบว่า
ออกไปตลาดก่อนนะฮะได้ของน้องเยอะไม่ได้นะซื้อเยอะหน่อยนิดนึง
ไป ทำบุญด้วยกันแล้วก็มีแบบอย่างล่าสุดไปงานอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ่า
ครับผม
น่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไปมันไป spark เริ่มต้นได้ยังไง
เออ spark กันได้ยังไงเออ
อ่าตอบมาเลยดีกว่าครับผม
จริงๆแล้วเราเจอกันบ่อยมากเลยนะพี่เพราะเราอยู่ค่ายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไป spark กันคือว่า
เป็น คุณเต้แล้วก็คุณพินวิงนั่นเองครับผม
เราแอบชอบพี่เขามานานมากแล้ว
อ่า
ตั้งแต่เราอายุสิบสองสิบสาม
นี่ คุณเคยดูนาวเอฟซีไหม
และตอนนี้เราได้มาคุยกับเขาตอนที่
ครับ
แต่คนนี้นี่เขาเป็นอาจารย์นะไม่เคยเป็นอาจารย์เลยนะเคยเป็นอ่าเรียกว่าบอยแบนด์
เราได้ร่วมงานกับพี่บ่อยๆ แล้วพี่เขาชอบทำบุญมากเราก็เลยแบบมีมีได้แบบว่าชวนทำบุญกัน
ออกสตาร์ท
ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนแบบ คือภาพบนเวทีพี่ก็เป็นคนนิ่งๆ
นี่ นี่ วันนี้มาแล้วนะพี่เต้นี่หล่อมากเลยนะขอที่ตื่นเป็นคุณแฟนคลับของเต้
แต่ตัวจริงเวลาได้คุยแล้วพี่เขากวนๆเราก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยเราชอบผู้ชายคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
เห็นว่าช่วงนี้ตัวติดกันด้วย
มีช่วงหนึ่งเคยเคย
อะไรนะคะ
ช่วงนี้ตัวติดกันด้วย
ขอทำว่าครับพี่จับพี่เต้ดูแลอยู่
โอ้ยมากค่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้ขนาดนั้น
โอ้
เพราะว่าเรามีงานเยอะ
พี่เต้นี่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะฮะ
พี่เขาก็มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาว่างหรือว่าพี่เขาไม่ได้ไปงานก็จะไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับมะตูมสวยมากครับสวัสดีครับ
อ่าแต่คนแซวว่าจ๊ะเนี่ยเป็นฝ่ายไปจีบพี่แจ๊คก่อนจริงหรือ
โอ้ผมมาคุณมาจากสามีเหรอครับ
จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เป็นฝ่ายจีบแต่เราเป็นฝ่าย
เปล่า
น้องหรือสามี
อ่อย
อ๋อไปอ่อยก่อนเออ
อย่าให้รู้นะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราเรารู้สึกยังไงแบบว่าเออแบบ
น้องคุณชื่ออะไรครับคุณ
คือ จริงๆแล้วเรา
อ้าว
ตูม
แล้วก็ตอนนี้ฮะขโมยซิงมากเลยทีเดียวนะฮะพร้อมเปิดตัวเดอะสตาร์และมะตูม
เป็นผู้หญิงเปิดเผยมาก คือใครมาชอบเราเนี่ยเราไม่ชอบหรอก แต่เราชอบใครเราจะเดินตรงเข้าไปเลย เฮ้ยเราชอบคุณนะแต่เราไม่บอกไงพี่
ไว้หนึ่งในแฉแต่เช้านะครับ
แต่เราใช้วิธีอ่อยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่พี่ไม่เห็นมีไลน์หนูเลยอะไรอย่างเงี้ย
มะตูม เพราะว่าเมื่อนั้น
ให้ไลน์ให้ไลน์เออ
ผมเปิดช่องไหนเขาเชิญมะตูมหมดเลย
เห็นว่าไม่นานมานี้ก็พาไปเจอครอบครัวมาด้วย
งานก็เยอะ
ใช่ค่ะก็
เขา
คือจริง ๆ แล้วจ้าเป็นคนที่แบบว่าครอบครัวคือที่หนึ่ง
ช็อตเลย ช็อตช็อต เดี๋ยว
เปิดวิทยุก็เจอ
เวลาเราคิดว่าเราจะคบ
อ่ะ
โอ้เขามีความสามารถ
ใครอะไรเงี้ยคือเราก็อยากให้ครอบครัวเราโอเค
ครับ
โด่งดังแล้วก็
ด้วย
อ่า
ปราบข้ามาก
ครอบครัวว่าไงบ้าง
อย่าเรียกว่าตัดหน้าเลย
คือแม่แม่กับพ่อก็คำเดียวเลยว่าดูไปเรื่อยๆอะไรอย่าง
เรียกว่าตัดดีกว่า
ฝากมะตูมนิดนึงได้ไหมว่าผมอยากถามมะตูมว่าพรุ่งนี้เช้าแล้วกันว่า
นี้ค่ะเพราะว่าด้วยด้วยอายุเราแล้วก็ เราเพิ่งมาคุยมาคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า คุณคุณเมื่อไหร่จะเจอใคร
นะเอาจริงๆตอนขออนุญาตนะที่เราไปอ่อยเขาเนี่ยนานไหมกว่าเขาจะยอมมาเป็นแฟนเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับดาราครับ ครับผมพูด
จริง ๆ แล้วพี่เขาก็จีบนานแล้วนะพี่
อ่
โอ้
แต่เราก็แบบว่า
า
จริงนะ
ดูว่าเฮ้ยยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
โอ้ ตอนนี้เริ่มปวดหัวแล้วนะครับผมมาแล้วฮะ
เออเราไม่กล้าที่จะแบบว่าจะลงรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรากลัวว่าเอ้ยเพราะว่าพี่เขามีเรื่องผู้หญิงเยอะมาก
เอาละฮะมากันเยอะแยะเลย ขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณดอกไม้ที่ชอบขอบคุณครับที่ไปขอบคุณที่มาร่วมงานกัน
เออเราก็เลยกลัวว่าเฮ้ยยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยดูว่าเอ้ยพี่เขามีอะไรหรือเปล่ามีมีแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยดูไปเรื่อยๆพอรู้ว่าเอ้ยพี่เขาไม่มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเปิดตัว
งานดีแบบนี้ครับแหมพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญด้านนี้ครับเป็นครับขอเชิญทุกท่านเลยครับ
ใช้คำว่าแฟนเนี่ยนานแค่ไหนถ้าใช้คำว่าแฟนเลยอะค่ะประมาณ
ต้องเชิญต้องเชิญว่าต้องการรูปทุกท่านเลยนะครับ
จริงๆ แล้วเราคุยกันมาประมาณสี่ห้าเดือน
อ่า
วันนี้นะฮะเราจะเข้าห้องด้านในกันตอนประมาณทุ่มหนึ่งครับเพราะว่าจะมีการถ่ายทอดสดจากช่อง
นะคะที่เรารู้สึกว่าเราคบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มาใช้คำว่าแฟนน่าจะเป็นแบบนี่แหละว่าพี่ถามหรือว่าใช้คำว่าแฟนเลย
ทีวี
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าเออเปิดตัวดีกว่าทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจจะระวังระแวงเรื่องสาวๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนหลังทางช่องระดับทีวีตอน ห้าสิบ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะถ้าศิลปินครบแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับเดินทางเวทครับ
คือจ้าเป็นคนที่ไม่ชอบโกหกอยู่แล้วจ้าเป็นคนตรงมากคือเวลาจ้ามีอะไรอย่างเงี้ยจ้าชอบพูดความจริง
นี่คือทั้งหมดแล้วนะฮะมีการประกาศรางวัลดาราเดลี่เดอะเกรดอวอร์ดนะครับปีนี้
คือแต่เราแค่ดูว่าเฮ้ยพี่เขาไม่มีใครนะอะไรแค่นั้นเอง
เรียกว่า
ที่แบบเราไม่เป็น
พันเต้
มือที่สามแค่นั้นเองค่ะพอรู้สึกว่าเอ้ยพี่ไม่มีใครเราก็เลยเปิดตัวเลยเพราะเราไม่ได้แคร์ว่าเฮ้ยนักร้องลูกทุ่งต้องไม่มีแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าทุกวันนี้โลก
เออ
คืนนี้นะยี่สิบเอ็ด
มันเปลี่ยนไปแล้ว
เพชรเม็ดงาม
คนที่มาชอบจ๊ะก็ชอบที่จ๊ะเป็นคนตรงแล้วก็จ๊ะเป็นคนที่ไม่โกหกอะไรอย่างเงี้ยจ๊ะก็เลย
เราก็จะได้รู้นั่นเองครับ
เออ
รู้สึกว่าจ๊ะเปิดดีกว่า
อ่ะแล้วแฟนคลับว่าไงบ้างคะพอเราเปิดตัว
นี่ฮะ จากตานี่ครับ
เออแฟนคลับก็ตอนแรกเนี่ยนะคะเราไม่ได้เปิดตัวเราคบกันเราก็เปิดตัวลงรูปคู่อะไรเงี้ยแฟนคลับก็เข้ามาเชียร์เป็นเจเจอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกดีใจอะไรเงี้ยค่ะ
เขาบอกเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่บอกเลยว่าน่าจับตามองมากเลยพี่ต้น
เออ
ชื่อกันแล้วสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับบอกเลย
ตอนนี้แฟนคลับก็ กลับเรียกพี่แจ็คว่าเฮีย แล้วก็เรียกหนูว่าเจ้อะไรอย่างงี้
แปลว่าเราชิมลางก่อนนะดิกลัวกระแสดิใช่ไหมที่ลงค่อยๆ
เป็นศิลปินเป็นดาราดีแล้ว
จริงๆค่อยๆลงเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้จีบเราเป็นตุเป็นตะแค่แบบว่า
ลงอ่ะ
<laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยลองลงรูปคู่นี้ถ้าพี่ก็มีแฟนอะไรเงี้ยแฟนก็ต้องมาโวยหรือว่าแฟนก็จะต้องมาแบบหน้าเฟซอะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่พี่แจ๊คเขากิตติศัพท์เรื่องเจ้าชู้นะเราไม่กลัวบ้างหรอ
กลัวไหม เราไม่กลัวหรอกเราเจ้าชู้กว่า <laughs> ไม่ไม่ไม่คือเราไม่กลัวเพราะเราคิดว่าข้างหน้าจะเป็นไงไม่รู้แต่วันนี้เราคุยแล้วเรารู้สึกเราโอเคจบ
นะ
ได้ครับ
ได้คุยเรื่องนี้กับพี่แจ๊คบ้างไหมครับว่า
เอาเพลงเลยครับผม
เออเนี่ยสอบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คุยเลยค่ะเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าคุยไปอ่ะผู้ชายก็ต้องแก้ตัวถ้าสมมติก็เป็นจริงๆ
อืม อืม
เออ
แต่ถ้าสมมติว่ายังไงเขาก็ต้องตอบว่าไม่อยู่แล้วอ่ะเราก็เลยเลือกที่จะไม่คุย
เออ
แต่เราเช็คชัวร์แล้วใช่ไหมคะว่าเขาไม่มีผู้หญิงคนอื่น
โอ้ยหนูว่าข่าวขนาดนี้ถ้าพี่ก็มีผู้หญิงนะโอ้โหอาละวาดมาแล้วไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาล่ะหวานกันเปล่า
โอ้ยคือวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ที่ห้องนอน <laughs> เล่นใหญ่เล่นใหญ่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องนอนห้องนอนพี่แจ็คเออเราก็วางแผนไงเราเป็นนักวางแผนที่แบบว่าวาเลนไทน์ให้พี่มารับไปทำบุญนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทำบุญแล้วเราก็โทรบอกแดนเซอร์เราให้ไปเซอร์ไพรส์ที่ห้องเขาเราไม่ได้ไปเอง
เออ เออ เออ
ให้แดนเซอร์ไปจัดลูกโป่งแล้วก็ตัวเจเจแล้วก็รูปคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบุกไปถึงห้องนอนพูดเลย
มีช่อดอกไม้ด้วยให้เขานะคะเขาไม่ได้ให้เรา
แล้วเขาก็ไม่มีอะไรให้เรามาเลยเหรอ
มีมีพี่เขาก็มีคือแบบว่าวันที่สิบสามพี่พาไปเดินห้าง
เออ เออ
แล้วเราก็เป็นคนแบบไม่ค่อยได้เดินห้าง
เออ
เราก็เลยหยิบนู่นหยิบนี่อะไรเงี้ยพี่เขาก็จะออกตังค์ให้เราก็บอกพี่ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจแต่พี่เขาก็ออกให้เจอไปประมาณเจ็ดหมื่นได้ประมาณ
ฮะ จริงเหรอ
อะไรให้อะไรให้
เขาก็เลย
ซื้ออะไรให้อ่ะ
อะไรให้เจ็ดหมื่น
มีทั้งรองเท้าเสื้อผ้าทุกอย่างเลยเราหยิบอะไรเขาก็จ่ายอย่างเดียว
ผมเดินเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ
ตายแล้วเธอคุ้มมาก
ใช่ใช่เบา
พี่ต้นครับ
เมื่อเทียบกับลูกโป่งที่เธอ
มากจริง
พี่ต้นครับ
ให้แล้วคุ้มมาก
<laughs> ลูกโป่งพันสองอะ
ผม ยังไงครับ
ดอกไม้อีกก็พันเอ่ยแล้วเขาตกใจไหมตอนที่เราไปเซอร์ไพรส์ในห้องนอนเอ้ยว่าให้คนไปเซอร์ไพรส์ในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเขานอยเลยพี่เพราะว่าวันที่สิบสี่หนูไม่มีแบบไม่มีข้อความหรืออะไรที่แบบแสดงความรักอะนอยมากคือแบบ
อ๋อ
พี่ว่านะมันอยู่ที่จิตสำนึกนะว่าคนเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
แบบว่าเหมือนแบบว่าเราจะทำตอบหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยแต่เราเป็นผู้หญิงนะเราก็พูดอย่างนี้พอเขากลับบ้านไปเขาน็อกช็อกไปเลยช็อกเลยที่แบบน้ำตาล่อพี่เพราะเขาแก่แล้วไง
อ่า เออ เออ
ความต่างเรื่องอายุมันเป็นอุปสรรคไหม
ไม่เออหลายคนจะเป็นห่วงเรื่องเอ่ออายุที่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยหนูว่าอายุไม่สำคัญหรอกเพราะว่าหน้าหนูกับหน้าพี่เขาใกล้เคียง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วสรุปว่าใครหน้าแก่ใครหน้าอ่อน
คือจริงๆอายุไม่ได้สำคัญหนูว่านะแค่ว่าเราคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจจบ
เอาจริงๆใครหวานกว่ากันคะระหว่าง
อยากเป็นเสื้อ อยู่ที่ไหน
เออ
จ๊ะกับ
จริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นหนูที่หวานแต่เป็นพี่เขาที่ตามใจ
เออ
เพราะพี่เขาจะเป็นแบบ เออเขาโตแล้วไงพี่ไอเรื่องโลกโซเชียลโลก
อืม
และคนต่อไปนะฮะตัวแทนจากมิสอันเจอร์
อะไรอย่างเงี้ย Facebook กับ ไอจีไม่รู้จักนะไอจีไม่รู้จักเพิ่ง
เออ
นี่ครับคุณปา
มารู้จักตอนเนี้ยเออแล้วก็แท็ก ไอ จี ไม่เป็น
อืม
โอ้โหสวยงามเลยนะฮะทั้งชุดของคุณปามี่แล้วก็คุณปาจากมิสอัน
ต้องแบบว่าเฮ้ยหนูแท็ก ไอ จียังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือแต่ตามใจเนี่ยตามใจมากทุก
เออ
เจอร์นะครับ
อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หวานเนี่ยต้อง
อย่าง
ผลงานตอนนี้ก็มา
เป็นหนูมากกว่า
อย่างด้วยความที่เราก็เป็นนักร้องที่แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายอย่างเงี้ยพอเราเปิดตัวแฟนอย่างเงี้ยผู้หยงผู้ใหญ่เขามีแบบปราม
เลยครับ
ห้ามไหม
ปรามห้ามห้ามไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือผู้ใหญ่ก็ปล่อยหนู
ปีเตอร์เป็นยังไงบ้าง
คุมไม่ได้ใช่ไหม
คือจ้าเป็นตัวของตัวเองเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาละฮะตอนนี้ศิลปิน
เออเออ
คือผู้ใหญ่ไม่ค่อยที่แบบ
มากันเยอะมากเลยทีเดียวครับคุณแพทครับ
จะมาจำกัดมากเพราะว่าหนึ่งเราก็อยู่ค่ายเดียวกัน
นี่ฮะ
แล้วก็รู้ว่าตัวตนจ้าเป็นคนตรงๆ
เออ
ครับพี่ต้น
มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ฮะคุณแพทครับตอนนี้นะฮะน้องภูรินมาเรียบร้อยแล้ว
คือมันปิดไม่อยู่ใช่ไหมถ้าผู้ใหญ่ห้ามมันก็แบบ
คือไม่
นะครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
พี่คือผู้ใหญ่ก็พูดกับหนูนะว่าให้ดูให้ดีก่อนว่าเขามีแฟนไหมอย่างแรกเลย
น้องภูรินนี่โอ้โหดังมากกระแสกำลังมาเลยทีเดียวนะครับโอ้โห
เออ
เราก็ได้ดูแล้วว่าเขาไม่มีแฟนอะไรเงี้ย
มาแล้วนะฮะคุณภูรินครับผ
ใช่ค่ะเราก็เลยมโนไปเองว่าเอ้ยเรานี่แหละเป็นแฟนเขาอะไรเงี้ย
ม หล่อมากหล่อมากภูรินมาคนเยอะมากนะตอนนี้
แล้วตอนนี้ก็ได้สมใจแล้วล่ะ
สมใจสมใจ
มาลูก
โอเคอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
เออแบบนี้
ฉันชอบเธอตรงหน้าอายุเท่ากันนี่แหละมาอ่ะกล้องนี้นะคะมาหนึ่งสองอีกทีจ้าหนึ่งสองอ่ะจ้าจ้าต้องพี่จ้าหนึ่ง
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อีกทีนะจ้า
โอ้เดินนะแต่แต่แต่ครับ
แล้วขอรูปหนึ่ง
ตอนนี้ศิลปินแห่งชาติให้เกียรตินะครับ
แปด
สันติบุญเพนะครับ สันติบุญเพเดินนำเลยนะฮะไม่ต้องรีบครับอาจารย์ครับเอาละฮะมาเพภูมิแม่นะฮะแม่ขวัญที่ศรีประธานของเรานะฮะ
เดี๋ยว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 อ่ะ
คุณชัยชนะคุณโรจน์นะครับโอ้ศิลปินแห่งชาติหมดเลยนะฮะ
จ้าจ้าหันมาทีมา
โอ้อาจารย์มีความคณะมานะฮะ
ทีนะหนึ่งสอง
โอ้เลิกที่บอกไปครับโอ้โห
แล้วก็ธรรมดาแบบไม่ love love อ่ะโอเคหนึ่งสองสุดท้ายมาหนึ่ง
แน่นเลยฮะ นี่คือกลุ่มศิลปินแห่งชาติเลยนะครับอาจารย์ครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์ทุกคนครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกคนครับ
ครับพี่ต้น
อ่ะ
อาจารย์ครับเดี๋ยวเรียนเชิญไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเพราะว่าเราจะได้ภาพเดี่ยวของอาจารย์ทุกท่านเลยทีเดียวครับขอบคุณมากๆครับพี่ศิลปินอาจารย์ศิลปินทุกท่านครับไม่ต้องรีบนะอาจารย์นะฮะไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเราอยากได้ภาพเดี่ยวทุกท่านเลยครับผม
ถามถามสัมภาษณ์เลยนะเออ ชาติ เมื่อกี้เดินขึ้นไปเต็มเลย ทุกคนดูอยากจะถาม ฮ่า
ตรงกันไป
พี่ต้นครับ
ไปแล้วพี่ไปนั่งก่อน
ตอนนี้แฟนก็แอบขึ้นมาข้างบนมาสำรวจเหตุการณ์นิดนึงนะพี่ต้น
ชอบตรงที่บอกว่า พูดอย่างนี้นะปล่อยพูดอย่างนี้แล้วสัมภาษณ์แทนนะ
ให้เขาบอกแกงป้าเฮ้ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเลี้ยงอยู่
พอดี ตอนนี้มีตัวใหญ่มาแล้วนะฮะคนต่อไปนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณ เต้กันตนา และคุณซาบีนา โอ้โห ชุดคุณเต้นี่ โอ้คือหลายคนว่าปกติเนี่ยน่าจะมีไก่ของคุณลูกเกดมาอีกทีนะฮะก็ทีม The Face ครับตอนนี้นี่โอ้โห จัดจ้าน จัดจ้านมากรายการสนุกมาก The Face นะฮะก็ขออนุญาตเป็นเป็นมาจากตัวแทนจากรายการ The Face ก็แล้วกันนะครับ ได้ครับผม เอานะฮะกลุ่มศิลปินที่เติบโตมาพร้อมกับพวกเรานะโอ้โหหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะฮะวันนี้มาเลยนะฮะเป็นศิลปินจาก Two Fantastic